สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน เผยเสน่ห์ในตัวคุณกลิ่นหอมติดทนไม่เหมือนใคร
สวัสดีคุณผู้ชมทาง Facebook และ YouTube Hone Krasae นะครับผ่านไปแล้วกว่า ห้า ชั่วโมงนะครับที่กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยได้มารวมตัวชุมนุมใหญ่กันที่อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับคุณผู้ชมบรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันนะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณน้ำหอมมาดามฟินด้วยนะครับสนับสนุนภารกิจการรายงานสดของทีมข่าว Hone Krasae ครับคุณผู้ชมครับในช่วงเย็นนี้นะครับก็มีผู้ชุมนุมทยอยเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับที่นี่คือบริเวณสกายวอล์กนะสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่มีการชุมนุมกันนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเข้ามาแล้วยังไงก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับแล้วก็ติดตามเพราะว่าไฮไลท์จะอยู่ในช่วงเย็นวันนี้นะครับตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับที่นี่ก็มีฝนตกโปรยปลายลงมานะครับนี่เป็นภาพช่วงสกายวอล์กซึ่งก็ แน่นพอสมควรครับยังไงก็เดิน ระมัดระวังกันแล้วก็ระหว่างทางเองนะก็มีการนำธงชาตินะครับมาขายนะมีริบบิ้นต่างๆด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดในขณะที่แกนนำนะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยอย่างต่อเนื่องนะครับท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาในช่วงเวลานี้นะครับคุณผู้ชมนี่อ่ะเดี๋ยวเราขยับไปดูนะฮะช่วงนี้จะจะแน่นนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไล่เรียงนะครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตอนนี้ใครที่จะต้องผ่านมาแถวนี้ยังไงก็ประเมินเรื่องของเวลานะครับนี่เป็นภาพ กว้างๆนะครับบนสกายวอล์กเนี่ยซึ่งเราค่อยๆขยับเข้าไปใกล้จะถึงจุดที่จะเป็นที่ตั้งของเวทีกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในช่วงเย็นนะครับก็จะมีการอ่านแถลงการด้วยเดี๋ยวเราติดตามกันไปยาวๆนะครับทักทายคุณผู้ชมทุกท่านทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ Hone Krasae ด้วยนะครับก็ยังไงเข้ามาแล้วก็มาติดตามกันนะพูดคุยกันไปนะครับคือประเด็นนี้ต่อเนื่องกันมานะครับที่เราติดตามกันมาสองอาทิตย์แล้วนะครับหลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดออกมานะครับเป็นการสนทนาของคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่พูดคุยกับนายฮุนเซนนะครับผ่านผ่านล่ามนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นบรรยากาศที่บริเวณสกายวอล์กนะครับสกายวอล์กอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีมวลชนนะครับที่มาชุมนุมรวมตัวกัน มองลงไปที่ด้านล่างนะครับ หลายคุณผู้ชมฟังแบบนี้นะครับในระหว่างที่ติดตามดูภาพสดไปด้วยเดี๋ยวขออนุญาตดูทักทายใน Facebook แล้วก็ YouTube กันสักหน่อยหนึ่งนะครับที่ Facebook นะครับทักทายคุณผู้ชมที่ติดตามดูอยู่นะครับในไลฟ์ Hone Krasae ณตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ท่านนะครับที่ติดตามดูอยู่นะตอนนี้ฝนตกโปรยปลายลงมานะครับ เราค่อยๆขยับไปเอาแบบเรียวๆสดๆแบบนี้แหละคุณผู้ชมตอนนี้ฝนตกลงมานะครับ ในขณะที่ใน YouTube นะครับเดี๋ยวทักทายกันสักหน่อยหนึ่งนะตอนนี้ฝนตกอยู่นะ อ่ะ อ๋อโอเค โอเคคุณผู้ชมช่วยกันแชร์ไปนะได้คือมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีทางเทศกิจมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับในขณะที่บนสกายวอล์กเนี่ยก็เต็มไปด้วยทางผู้ชุมนุมแล้วก็ผู้ที่ต้องเดินทางผ่านไปมานะฮะอย่างตอนนี้ก็ฝนตกเนี่ยก็มีการเอาร่มมากางกันในระหว่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันบริเวณ เวทีนะครับ เวทีน่าจะอยู่ทางทางนี้ป่ะ นี่นะ อ่ะ
ขอดูก่อนนะ
เดี๋ยวเราส่องดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ นี่ ก็จะมีการมีมีมีจอนะครับมีจอมีจอมอนิเตอร์อยู่ที่บริเวณ ด้านข้างของเวทีด้านข้างของเวทีนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะด้านข้างของเวทีทั้งสองฝั่งเลยครับคุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับใครที่จะผ่านมาตรงนี้ก็เรื่องของการจราจรนะครับคุณผู้ชมก็เลี่ยงเส้นทางนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีผู้ชุมนุมนะครับทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอย่างเมื่อกี้นี้ที่บริเวณ รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับก็ดินเห็นก็ยังมี ผู้ชุมนุมนะครับที่เดินทางมาด้วย รถไฟฟ้า บี ที เอส ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแต่ว่าเวลานัดหมายกันเนี่ยคือช่วงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาที่จะมีการนำธงชาติมาอาจจะมีการยืนเคารพธงชาติกันนะครับในจุดนั้น <laughs> ผมครับ โอเค ตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับฝนตกหนักมาเลยนะครับคุณผู้ชมทักทาย หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านที่ติดตามดูอยู่ใน Facebook ด้วยนะครับ โอ้โหเราขยับกันไหมคือตอนนี้ อ่าเอาไหมขอขยับเข้าไปใต้ใต้นั่นไหมอ่า อืมอืมมันจะได้ไม่ต้องกางร่ม จะได้ไม่ต้องกางร่ม
ไปนู่นเนาะ
อืมไปอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขยับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราขยับไปอีกนะเพราะว่าไมค์ก็จะเปียกไง โอเคไป อนุญาตนะครับตรงนี้จะแน่นเลยค่อยๆขยับเข้าไปแล้วกันนะครับ โอเคไป เดี๋ยวระหว่างหมื่นห้า ให้กล้องนำไปก่อนอ่ะโอเคหมื่นห้านะครับที่ติดตามดูอยู่ในตอนนี้นะครับ ไม่ไม่เปียกด้วยไงอ่ะโอเคคุณผู้ชมทักทายคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวเล่าให้ฟังในระหว่างนี้ก็ยังคงมีการปราศัยเข้าใจว่าตอนนี้ สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ยน่าจะเป็นคิวของอาจารย์แก้วสรร นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับทางพลตำรวจตรีธีรเดช นะครับ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงท่านก็ได้มาดูแลเรื่องของสถานการณ์การชุมนุมนะครับโดยรอบพื้นที่นะครับตรงนี้จะแน่นนิดนึงครับคุณผู้ชม เป็น บริเวณสกายวอล์กนะครับที่ แน่นจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดเป็นภาพแผนที่ให้ดูนะครับอ่านี่ก็เลี่ยงเส้นทางกันนะครับในช่วงเวลานี้แล้วก็ตอนเย็นแบบนี้ฝนก็ตกหนักด้วยนะครับ ท่านบอกแบบนี้นะครับพลตำรวจตรีธีรเดชเนี่ยท่านบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มีการประจำจุดกันอยู่สี่กองร้อยด้วยกันนะครับ สองพันห้าสิบห้า นายครับคุณผู้ชมก็จะมีการแบ่งเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะครับรอบละสองกองร้อยรอบละสองกองร้อยด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่รวมเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับไม่รวมเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับที่ได้อยู่ในบริเวณพื้นที่นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วแล้วก็รอบการชุมนุมเนี่ยก็จะมีจุดคัดกรองทั้งหมดห้าจุดด้วยกันนะครับยังไงใครที่ผ่านมาบริเวณนี้ยังไงก็ก็เลี่ยงกันนะครับก็จะมีการชุมนุมกันถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับช่วงสามทุ่มนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวในช่วงเย็นวันนี้ครับก็จะเป็นช่วงสำคัญนะครับของการ รวมตัวกันนะครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับเดี๋ยวให้ดูกำหนดการนิดนึงนะครับนี่อ่ะก็เปิดเผยออกมานะ สปอยนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับบอกว่าในช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับก็จะเป็นช่วงของการเตรียมอ่านแถลงการนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับคุณผู้ชมก็จะมีการอ่านแถลงการของคณะรวมพลัง รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะครับก็จะมีการอ่านแถลงการครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางแกนนำนะครับที่จะขึ้นปราศัยไม่ว่าจะเป็นคุณสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพนะครับแล้วก็จะมีคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่จะมีการปราศัยกันครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ตามข้อมูลนี้คุณผู้ชมดูเลยนะเผื่อใครที่ ติดตามดูอยู่นะครับเล่าให้ผู้ชมฟังเราก็จำเป็นที่จะต้องบอกนะครับว่ามันจะมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้าง เราก็จะอยู่กันถึงขอโทษอยู่จนถึงเวลาสิบแปดอ่ะยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับนี่ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะตัดภาพสดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะนะอีกสักแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาคุยกันได้นะครับในช่วงเวลานี้ทักทายทุกท่านเลยนะเพราะว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลยครับ เดี๋ยวเราตัดภาพสดดูกันในตอนนี้นะครับเดินไปด้วยกันนะครับบนสกายวอล์กของ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับคุณผู้ชมในช่วงเวลานี้ที่เห็นขาวๆด้านนอกเนี่ยคือฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับแต่ว่ายังมีผู้ชุมนุมที่อยู่บนสกายวอล์กนะครับก็ยืนยืนโบกธงชาติไปมานะครับ แล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนกันปราศัยบนเวทีนะครับซึ่งเสียงเนี่ยก็ดังออกมายืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ยินอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อเรียกร้องที่มีการ อ่านแถลงการไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ามีการเรียกร้องให้คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันทีนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการลาออกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยได้ถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ นี่เป็นที่บริเวณเวทีหลักนะครับคุณผู้ชมซึ่งสองข้างทางเนี่ยก็จะมีการใช้จอนะครับมาให้ผู้ชมได้ ติดตามกันนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับคุณผู้ชม เวทีอยู่ตรงนี้อ่ะไปเดินไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้น่าจะเป็นเสียงของคุณปองอัญชลีนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นพิธีกรในงานนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้กี่โมงแล้ว สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาที สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีก็อยู่ในช่วงของการเตรียมปราศัยของคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับ นี่อ่ะตรงนี้พอโล่งหายใจหายคอได้ อ่ะนี่ไงถึงคิวเลยนะครับ ก็จะปราศัยยี่สิบนาทีนะครับคุณผู้ชม
ข่าวยืนยันโครงการจากหน่วยข่าว
เดี๋ยวเราอยู่กันไปยาวๆนะครับในช่วงเวลานี้นะครับ
เป็นผลเพียงรัฐบาลไทย มาให้ความรักผลเพียงนะ แต่พี่น้องเป็นคนจริงของ
อ่ะคุณผู้ชมดูภาพสดกันไป
ของคนที่อยู่
นะ เดี๋ยวพอใกล้ถึงจุดยังไงเดี๋ยวไล่เรียงให้ได้ติดตามกันทักทาย
ไม่มีถอยไหมครับ
หมื่นท่านนะครับใน YouTube ก่อนแล้วก็ที่ Facebook นะครับ
เดี๋ยวของเพียงมันก็ออกไปเอง
ยังไงช่วยกันแชร์กันออกไปครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเดี๋ยววันนี้ไลฟ์ยาวๆ
วันนี้ เรามาอยู่ต่อหน้าอนุสาวรีย์บรรพชน
ไฮไลท์อยู่ในช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ
ผู้เสียสละชีวิตในสงครามไทยอินโดจีนฝรั่งเศส
ได้ ตอนนี้นะครับแม้ว่าฝนจะตกลงมาครับแต่ว่าก็มีการนำผืนผ้าของธงชาตินะครับ
เหล่านี้ ก็ตายแล้ว
ถือต่อๆกันไปจนถึงบริเวณด้านหน้าเวทีนี่ยังไม่ถึงหน้าเวทีนะครับคุณผู้ชมนี่ยังไม่ถึงหน้าเวทีนะครับ
สีสมบูรณ์ เมื่อเรามาวันนี้ เราก็เป็นลูก
คุณผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
มาให้กำลังใจ ทหารหารที่อยู่ชายแดนตั้งแต่อุบลยันเกาะกูดครับพี่น้อง
เดี๋ยว นี่ เรา เดี๋ยวบางช่วงอาจจะ
ประเทศไทย ไม่แพ้ใครแน่นอน
ได้ถ่ายถ่ายสองฝั่งโอเค
ประเทศไทยชนะเขมรโดยเขมรให้คุณเต็มเห็นใช่ไหมครับ
นี้
แค่นี้ก็ชนะโดยไม่ต้องรบแล้วใช่ไหม
หลังจากที่มีคลิปเสียงออกมานะครับคุณผู้ชมก็มีการออกมา รวมตัวทันทีนะครับเรียกร้องให้
ผมมี วันนี้ไม่ได้เอา iPad มานะลืม iPad
นายกรัฐมนตรีนะครับ
เอกสารลับที่อยู่ใน iPhone
นี่เดี๋ยวดูการจราจรโดยรอบสักนิดนึงนะครับอย่างที่มีการประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ว่าให้เลี่ยงการจราจรโดยรอบนะครับ
อยากให้อุ๊งอิ๊งได้ยิน อธิบายบันทึกไปด้วยนะ ทำให้
รถโดยสารสาธารณะนะครับคุณผู้ชม
นอกเหนือจากคลิปเสียง ที่บอกว่า
ซึ่งขณะนี้ก็ยังคงพูดถึงเรื่อง
เดี๋ยวอิงจัดให้ ที่สำคัญกว่านั้นคลิปอังเคิลน่ะจัดให้พ่อไปแล้ว น่าจะ สาม เอ็กซ์ เตียงสีชมพูนะ คลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเสียงที่อังเคิล ขอให้ส่งทูตพิเศษไปรับ ผมเรียนพี่น้องเลยนะครับว่าหน่วยความมั่นคงถึงพนมเปญแล้วไปรอรับคลิปนั้นอยู่ครับ เป็นคลิปของคนแก่คนหนึ่งเมาไวน์ แล้วด่าสถาบันพระมหากษัตริย์พวกเรายอมไหม มีพยานอยู่ในที่เกิดเหตุเดี๋ยวคลิปนั้นถึงเมืองไทยเมื่อไหร่ตัดหัวไอ้คนนั้นให้คุณจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทำร้าย ทำลายหัวใจคนไทยทุกสีเสื้อ เราจึงมากันวันนี้ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและพี่น้องที่อยู่ทั่วประเทศ
ส่งภาพให้หน่อยนะเข้าว่าง
พร้อมกันวันนี้รวมใจเป็นหนึ่งรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย
หืม อ๋อให้ดูไลฟ์เหรอ
จนบัดนี้ นายกรัฐมนตรีที่ชื่ออุ๊งอิ๊ง ไม่เคยขอโทษพี่น้องประชาชนเลยใช่ไหมครับ นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งบอกว่าไงขออภัยในความไม่สะดวก โอ้น้อยโอ้น้อย ได้ได้อายอกจริงๆ
กลับมาแล้วเหรอ
แล้วยังบอกอะไรอีกประเทศชาติไม่เสียอะไร ดิฉันไม่ได้อะไร จริงไหมพี่น้อง
อยากให้เปิดภาพนิ่งไหม อ่ะ
เสียตั้งแต่เขาบอกว่าโบราณบอกว่า
โอเคคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับ
คนโกหกไม่
บนสะพานนี่อย่างแน่นนะครับเราก็ยังไงก็ดูเรื่องของด้วยนะครับ
ชั่วไม่ คนดี คนจังไรชอบ
ระหว่างที่เดินทางมาที่นี่นะครับคุณผู้ชม อ่ะ
เหมาะสมเป็นประธานาธิบดี
ทักทายทุกท่านที่ติดตามดูอยู่ในไลฟ์นะครับในตอนนี้นะครับ
ประเทศชาติเสียอะไร
เดี๋ยวเรา
เสียหน้าเสียศักดิ์ศรี
เดี๋ยวเราเดินกันไปก่อนนะครับในระหว่างนี้นะครับอ่ะไป
เสียขวัญเสียท่าเสียกำลังใจ
ไปครับ
เสียศูนย์
ข้อเรียกร้อง
และ
สองข้อหลักๆนะครับก็คือให้ทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ลาออกจากตำแหน่งทันทีแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการลาออกนะครับ
เพราะอะไรครับ วัน เกิดเหตุ เดือนกุมภาพันธ์
อ่าอ่าเดี๋ยวดูดูภาพไปนะบนสกายวอล์กนี่บนสกายวอล์กฝนยังไม่หยุดเลยนะครับ
สิวที่สามเหลี่ยม
เดี๋ยวเราจะขยับไปที่บริเวณด้านหน้าของเวทีกันนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ยังคงมี
เฉย
แกนนำสลับสับเปลี่ยนกันปราศัยนะครับ
แปดพฤษภาคมเข้ามายิงทหารไทย
ใช้เวลาคนละประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะครับ
ขุดบูเรต
ยี่สิบนาที
ตั้งปืนกลหันเข้ามาในชายแดนอยู่ในฝั่งไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
อย่างตอนนี้นะฮะก็จะเป็น
ปืนใหญ่เครื่องทหาร
คิวของคุณสนธิยาชื่นฤทัยในธรรมนะครับ
กองทัพ เตรียมพร้อมรบ
อันนี้เป็นภาพที่บริเวณด้านหน้าของเวทีนะครับคุณผู้ชมคือมีการติดตั้งจอโดยรอบ
จึงมีการประชุม สบ
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ได้มาร่วม
เพราะ นายกซึ่งเป็นประธานสภาความมั่นคง
ในการรวมพลังแผ่นดินครั้งนี้เนี่ยได้ติดตามได้เห็นด้วยนะครับ
ไม่ทำอะไรเลยและไม่ยอมทำอะไร
บริเวณนี้คือ
ผมขออนุญาตอ่านย่อๆนะครับ เอกสารวันที่เก้ามิถุนายน
เกาะดินแดงนะครับด้านที่มี
เรื่อง ขอ
การยืนอยู่นะครับ
มาตรการยกระดับการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการ
นี่นะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวเรา
ใด
ขยับไปตรงเรื่อยๆนะครับอ่ะ
ๆที่ประชุม
ซึ่งด้านข้างเนี่ยทางฝั่งนี้นะครับจะ
โดยอ้างถึงมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ปิดการจราจรไปแล้วนะครับนี่นะ
มิถุนายนมอบหมายกองทัพบกกองทัพเรือควบคุมการปิดผ่านแดนทุกประเภทตามแนวชายแดน
อืม ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็มีการทำพิธีทางสงฆ์ไป
เป็นมาตรการสันติและการกดดันกัมพูชา
นะครับ เราก็ ไล่เรียงกันมาจนถึงณช่วงเวลานี้ก็ยังคงมีการ
ใช้ทหารรุกล้ำ และอำนวยการ
สลับสับเปลี่ยนการปราศัยนะครับ
แก้ไขปัญหาภัย
โดยแกนนำบอกว่าเดี๋ยวในช่วงเย็นนี้แหละก็ นะครับ
โดยสรุปนะครับ เอกสารฉบับนี้ ลงนามวันที่หกมิถุนายนเพื่อจะเข้าที่ประชุมวันที่สิบหก
อ่ะ โอ้ นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรา
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานสภาความมั่นคง
ค่อยๆ ขยับไปแล้วกันนะครับ ก็เป็นที่บริเวณสกายวอล์กนะครับ เวทีนะครับซึ่งตอนนี้น่าจะเข้าไปสู่ช่วง
โทรศัพท์ไปหาต่างประเทศ
เกาะดินแดงนะครับเกาะดินแดงนะใช่เกาะดินแดง
เกือบสูญเสียอธิปไตยนะครับ ถ้า สิบห้ามิถุนายนสภาความมั่นคงผมจะบอกว่า
อ่ะ ผมที่ติดตามดูอยู่นะครับต้องบอกว่า
ต้องรับผิดชอบ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับก็มีการ มีการติดตั้งกล้อง
การเมืองด้วยการ ลาออกไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ
วงจรปิดนะครับโดยรอบ
พังอ่ะ
ฮะ
เน็ตไม่ได้เลย
อืมอืม
ไหนพูดดังๆ
ยิ่ง
มัน
ที่ตรงนี้ต้องทำยังไง
เข้าใกล้มันยิ่ง
ไม่ได้ โอเค ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้งั้นก็ต้องก็ต้องขยับ
ต้องออกไป
อ่ะไปงั้นขยับอ่ะ มันจะแน่นอ่าโอเค
เอาไงลงใหม่ไหมมันมัน
ลงแล้วขึ้นใหม่ลงแล้วขึ้นใหม่
อ่ะบอก
อ่ะคุณผู้ชม